ไม่ได้อยู่วัดนะไม่ได้เทศนะ ไปสุรินทร์ ไปงานศพ อุปัชฌาย์ ทางวัดบูรพารามเขานิมนต์มาเดือนกว่าแล้วถึงจะว่างไป ต่อไปก็คงไม่ต้องไปสุรินทร์อีก ถ้าเผาศพท่านแล้วก็ว่าจะไม่ต้องไปละนะ ก็หมด ครูบาอาจารย์ที่ ต้องไป ที่จริงที่สุรินทร์นี่มี ครูบาอาจารย์เหลืออยู่องค์หนึ่งนะก็คือ หลวงปู่สุพรแต่ท่านก็อายุเยอะแล้ว ท่านเริ่มจำไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องของสมอง ไม่ใช่จิตจิตท่านดี แต่สมอง ท่านจำไม่ได้ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเป็นธรรมดา สมัยที่หลวงปู่ดูลยังอยู่นะที่สุรินทร์นะ มีผู้ภาวนาเป็นเนี่ยจำนวนมาก ทั้งพระทั้งโยม ฆราวาสภาวนาเก่งๆเยอะนะ บางคนเนี่ยฉลาดแหลมคมในธรรมะมากเลย แล้วก็หมดไปสิ้นไปหมดไปสิ้นไป ไม่เหลือนักปฏิบัติที่สืบทอดอยู่ อย่างนิมนต์หลวงพ่อไปเทศนะมันก็กลายเป็นเทศ ตามธรรมเนียมไปนะ คนที่สุรินทร์ ไม่ได้ฟังในเชิงปฏิบัติ เหลือคนที่ปฏิบัติเนี่ยน้อยเต็มที เวลาหลวงพ่อไปเทศคนเยอะเนี่ย ลูกศิษย์หลวงพ่อแหละ ที่อยู่ทางภาคอีสาน มาจากตั้งแต่อุบลนะ ทางมหาสารคามขอนแก่นอะไรพวกนี้ไปฟังเทศ ต่อไปก็คงไม่ได้ไปบ่อยเหมือนที่ผ่านมานะ รอบนี้เทศ 6 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่ง ยังดีว่าไม่ดึก แต่ก่อนหน้าก็ดึกนะ ให้เทศกลางคืน เหลือแต่คนแก่ๆไปถือศีลอะไรเงี้ยมันก็เทศตามธรรมเนียม ยิ่งนานวันก็นักปฏิบัติจริงๆยิ่งร่อยหรอนะ งั้นพวกเราต้องรีบภาวนาเอาไว้ เชิญ